มีใครหา Fortuner อยู่บ้างไหมครับ นี่คือ Fortuner 2.8V Sigma 4 ปี 2019 เดือนสิงหาคม รถคันนี้มีอายุ 5 ปีแล้ว คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ เลขไมล์แค่ 60,000 กิโลเท่านั้น ซึ่งถือว่าใช้งานน้อยมากๆ แล้วสีเนี่ยนะฮะ เดิมทุกชิ้นน็อตไม่ขยับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์นะฮะอยู่กับรถเข้าใหม่ครับนะฮะ นี่คือ Toyota Fortuner ครับ 2.8V Sigma 4 ปี 2019 นะฮะรถเดือนสิงหาคม ปี 2019 แท้ๆเลยนะฮะท่านผู้ชมเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยสีขาวมุกนะฮะออกห้างป้ายแดงนะฮะ 1,650,000 บาท วันนี้ผ่านไปแล้ว 5 ปีเลขไมล์แค่ 60,000 โลท่านผู้ชมนะฮะราคาหายไป 600,000 กว่าผมขายแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะฮะคู่มือเห็นไหมครับ กุญแจสำรองนะฮะอยู่ครบเลยแล้วจากประวัติเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมผมเช็คแล้วนะถึงกล้ามาคุยได้เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะเลยนะครับเรียกง่ายๆว่า ประวัติดีนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ครบ แล้วสีเนี่ยนะฮะจากทีมงานที่บอกผมมานะฮะสีเดิมทุกชิ้นเลยท่านผู้ชม มาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะฮะ ไฟหน้าของเจ้าตัว Fortuner เนี่ยนะฮะจะเป็น Bi-Beam LED ครับมีไฟ Daytime มาให้ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับแล้วเลขทะเบียนท่านผู้ชม 8 กไก่ลจุฬา2245 กทมครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีสัญลักษณ์3ห่วงนะฮะของ Toyota อยู่นะครับสีเป็นสีขาวมุก สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะฮะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ผมจะไม่เก็บ จะคงสภาพนี้ไว้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวลองขัดสีเอาดูก่อนนะฮะเพราะว่านี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับ step ต่อไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดูโครงสร้างของรถคันนี้นะครับเริ่มจากห้องเครื่องกันเลยครับ มาครับท่านผู้ชมเปิดฝากระโปรงหน้านะฮะผมสตาร์ทรถอยู่ เป็นเหล็กค้ำยันนะครับ มาดูความเดิมกันก่อนเลยนะฮะ ฝากระโปรงท่านผู้ชมดูนะดูตามผมไปเลยนะดูความสม่ำเสมอของสีก่อนนี่ สันลอนเม็ดอาร์คเห็นไหมครับชัดเจนสติกเกอร์อยู่ครบ ลูกยาง นะฮะและนี่คือตะเข็บ ซิลิโคนนะเอาเล็บจิกดูได้นะครับเป็นรอยเห็นไหมฮะ ไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะฮะของเดิม นี่พลาสติกใส อยู่ครบเห็นไหมครับ ฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่รถคันนี้มีอายุ 5 ปีแล้วนะฮะ ไล่เลียงมาจนถึงนี่ครับน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมว่ามันเกรด A น็อตไม่ขยับเนี่ยไม่ผ่านประแจมาก่อนไม่โดนแกะมาก่อนนะครับแล้วดูน็อตซอก เดิมสนิทเลยท่านผู้ชมนะฮะซอกสวยสีเดิม นะครับและนี่คือแก้ม นะผมแง้มตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะจะเห็นน็อตแก้มอยู่ว่าน็อตไม่ขยับ เห็นไหม แล้วมีสติ๊กเกอร์ใส่ด้วยนะครับ เดิมๆนะฮะโอเค ไล่เรียงมานะฮะจนถึงคานปีกนกเดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะดูไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะฮะจะมีสติ๊กเกอร์มอกอยู่ นะครับแล้วก็แผ่นเพจเห็นไหมฮะหมุดเดิมๆ โตโยต้าเนี่ยต้องดูแผ่นเพจด้วยนะแกะแปะใหม่ไม่ได้นะถ้าเราดูแล้วเฮ้ยเพจเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมันเหมือนกับการแกะแล้วเอามาแปะใหม่เดินหนีเลยท่านผู้ชมไม่ได้นะฮะปี 2019 ตรงปีเห็นไหมครับ ไม่ใช่ลากจดนะฮะและไล่เลียงไปที่คานเห็นไหมครับรอยต่อคานความสม่ำเสมอของสีนะครับเนี่ยคานปีกนกด้านซ้ายกับคานหน้าเห็นไหมครับต่อกันด้วยน็อตตัวนี้ น็อตก็ไม่ขยับ นะครับและไล่เลียงไปจะเห็นตัวปั๊มนะฮะตาปั๊มตัว L ภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ แล้วไล่เลียงไปเลยคานหน้าเดิมมีลูกศรอยู่นะครับผมดู Fortuner มาเยอะนะครับนี่ มีลูกศรชี้เข้าอยู่เห็นไหมตัวที่1เดี๋ยวลูกศรมีอีกตัวหนึ่ง นะนี่ ชัดๆเลย เห็นไหมครับ แล้วฝั่งนี้เป็นตัว R นี่น็อตยึดคานเห็นไหมครับไม่ขยับ ไล่เลียงไปนะฮะท่านผู้ชม จนถึงแก้มด้านขวามีพลาสติกอยู่ นี่ เช็ดได้เห็นเลยพลาสติกใสๆนะฮะแล้วก็เม็ดอาร์ค1จุด เนี่ยครับ แล้วแกะดู นะน็อตไม่ขยับ เห็นไหมครับ ไล่เลียงไปจนถึงซอกจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง นะครับและนี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับบ่งบอกความเดิมครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ท่านผู้ชมเนี่ยกล้องแผ่นไปตรงนี้หมูเห็นไหมจะเห็นฝาสูบอยู่ เห็นไหมครับว่าเดิมๆเลยนะฮะ เครื่องยนต์สะอาดมากนะฮะไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มไม่เคยถอดฝาใดๆมาก่อนแน่นอนรับประกันให้ 1,000,000% เลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะฮะ 2.8 ลิตรนะครับ VN Turbo นะครับ แล้วก็ ดีเซลล้วนนะให้พละกำลังสูงถึง 177 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรนะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะท่านผู้ชมเดิมมากเดี๋ยวขอดึงนี่หน่อย เห็นไหม ไม่มีควันพวยพุ่งออกมานะท่านผู้ชม ไม่มีน้ำมันกระชอกออกมานะฮะขณะสตาร์ทนะครับสมบูรณ์ครับ นี่คือ Toyota Fortuner นะฮะที่ บอดี้สวยแบบนี้เกรด A นะครับท่านผู้ชมและไมล์น้อยด้วยนะฮะ ใครหา Fortuner อยู่ไม่ควรพลาดคันนี้นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับสภาพแบบนี้หายากแทบทุกวันเข้าไปแล้วนะฮะบนท้องตลาด มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะสีเทาปัดขอบเงินไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะฮะมาพร้อมกับยางมิชลิน ยางใหม่มากซีรีส์ของยาง 265/60 R18 นะฮะยางปี 24ท่านผู้ชม ใช้ได้อีก 2-3 ปีอะนะฮะเนี่ย4วงเนี่ยมิชลินหมดเลยนะฮะต้องมี 20,000 ไหม เผลอๆกว่านะฮะท่านผู้ชมยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับสมบูรณ์สุดๆครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless คิ้วกระจกทั้ง4บานก็ตัดด้วยโครเมียม มีบันไดข้างนะฮะเส้นสายในการเดินด้านข้างสวยงามครับรถเป็นสีขาวมุกมาถึงตรงนี้พาดูโครงสร้าง เริ่มจากประตูบานแรก นี่ตะเข็บนะ ซิลิโคน ไล่เรียงลงมานะฮะเนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คเนี่ยท่านผู้ชม ดูให้ดีนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คชัดๆเลย ไล่เรียงลงมานะฮะเม็ดอาร์คทั้งแถบเลยแล้วก็เนี่ยสันลอนนะการขึ้นรูปของโลหะแล้วก็ความสม่ำเสมอของสีและนี่คือซิลิโคนนะครับชัดเจนแบบนี้เดิมๆมาต่อกันที่ซอกเลยนะฮะหมูแผ่นให้เห็นซอก ซอกเดิมไม่แกะไม่ถอดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แผ่นไปจนถึง แป้นคันเร่งแป้นเบรกเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่ารถของผมเนี่ยนะฮะ ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ นี่ แกะดูเม็ดอาร์ค ชัดๆนะสีขาวมุก อาร์คชัดๆเลยนะครับเนี่ยก้มมองได้ ใส่คืนให้เรียบร้อย ดูด้านบนเสร็จแล้วก็มาดูชายล่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะเจ้าของเดิมเติมยางไนโตรเจนจากบีควิกอีกแล้วนะฮะ กรประตูเดิม หมุด นะฮะน็อตยึดบานพับประตูบานถัดไปตัวล่างชัดเจนไม่แกะ ตัวบนก็ไม่แกะเดิมสนิทครับที่เสาบีแบบนี้สวย บานแรกผ่านแบบเนียนๆนะฮะมาบานที่2ต่อ เนี่ยเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมดูให้ดี นะครับของเดิมของแท้เป็นแบบนี้สีเดิมนะความสม่ำเสมอของสี ไล่เรียงมาจนถึงชายล่าง นะครับเห็นไหม ชัดๆแบบนี้เลยดูง่ายครับรถใหม่ๆนะครับ กระดูกงู ชัดๆก้มมองได้นะฮะท่านผู้ชม ใส่คืนให้เรียบร้อย นะแล้วก็ชายล่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดๆเลย กรประตูก็เดิม ไหมฮะ ชัดเจน สะโพก คิ้วโครเมียม เห็นไหมฮะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆ นะครับสวยงามไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยเป็น LED นะฮะ มีสปอยเลอร์ด้วยนะด้านบนนะครับมีไฟมีกระจกเนี่ยมีไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนอันนี้ก็คิ้วโครเมียม นะโลโก้3ห่วงนี่คิ้วโครเมียมอีกนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ Fortuner มีกล้องมองหลังอยู่ข้างๆกรอบป้ายทะเบียนนะฮะมีสัญลักษณ์ 2.8 Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อ แล้วเปิดฝาท้ายหน่อยฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะ กดนิดเดียวนะฮะแล้วก็เดินถอยออกมา เห็นไหมครับ ไฟฟ้าทำงาน โอเคดูตะเข็บหน่อย เนี่ยตะเข็บเดิมขอผ้าหน่อย เช็ดให้เห็นหน่อยนะรถมันเพิ่งเข้านะท่านผู้ชม นี่ตะเข็บเดิมนะฮะมีอาร์คชัดๆนะครับสวิตช์ฝาท้ายนะครับแล้วก็มาดู น็อตยึดฝาท้ายท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่แกะไม่ถอดไม่โดนประแจนะแล้วเนี่ยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ และนี่สะโพกด้านบนเห็นไหมครับมีเม็ดอาร์ครอยเชื่อม เนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยดูให้ดีนะเพราะว่ารถยนต์เนี่ยนะฮะด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกันเป๊ะครับ นะฮะใช้ไฟฟ้านะฮะใช้ robot จากโรงงานนะฮะเซตตำแหน่งตั้งค่าแบบเหมือนกันอย่างกับแฝด นะครับเห็นไหม ถ้าผิดแผกไปจากกันนะ ไม่ใช่ไม่เหมือนนะซ้ายขวาไม่เหมือนไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมหรือตำแหน่งเม็ดอาร์คใดๆก็ตาม นะครับซ้ายขวาเหมือนกันหมด นะครับ จนถึงน็อตยึดเห็นไหมครับแบบนี้ก็เดิมๆแล้วล่ะ นะชัดเจน ทีนี้มาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะฮะท่านผู้ชมเอกลักษณ์ของ Fortuner เขาก็คือเบาะแถวที่3สามารถที่จะแขวนได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเห็นไหมครับ พรมพื้นสะอาดแม่แรงอุปกรณ์ขันล้อต่างๆอยู่ครบ นะครับเวลาปิดก็นี่เลย กด โอเคชัดเจนเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันต่อครับ ด้านซ้ายท่านผู้ชม ดูเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ดูอย่างไรนะฮะก็ดูเหมือนกัน นะครับเดิมๆชัดเจน กระดูกงู ดึงได้ของมันดึงลงมาดูได้ นะครับชัดๆโอเค ด้านบนเสร็จแล้วก็ดูชายล่าง เห็นไหม เนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชมใส่คืนให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคบานที่3ผ่านบานสุดท้ายฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะมีระบบ smart keyless ด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับบันไดทางขึ้นเขาใหม่อยู่เลยนะ รถใช้งานน้อยเป็นแบบนี้เลย นะครับ นี่เม็ดอาร์คเห็นไหมครับเหมือนเดิมกับเมื่อสักครู่นี้ นะครับตำแหน่งนะฮะไล่เรียงมาสันลอนการขึ้นรูปนะฮะชัดเจนความสม่ำเสมอของสี ดูให้ครบครับแผ่นไปจนถึงซอก นะครับซอกก็จะเป็นพวกบานพับต่างๆเห็นยันถึงน็อตแก้มเลยท่านผู้ชม ว่ามันไม่แกะไม่ถอดนะฮะ นี่ เห็นไหมครับชัดๆนะฮะด้านบน ชายล่าง ดึง เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็ดูน็อตยึดบานประตูบานถัดไปเห็นไหมครับ สวยเดิมขอดูหลังคาหน่อย โอเคหลังคาลูกยางดำอยู่เลยท่านผู้ชมนะฮะมี shark fin ด้วยมีนี่ราวหลังคาไว้ใส่ rack นะฮะ นะครับก็เดิมครับพอที่จะสรุปได้เลยนะครับดูขนาดนี้ นี่คือ Toyota Fortuner นะฮะ 2.8 V Sigma 4 body แบบนี้เกรด A เลยอะน็อตมันไม่ขยับเลยสักชิ้นเดียวนะฮะไม่เคยทำสีด้วยนะครับหารถก็ควรที่จะหาให้ได้แบบนี้นะรถมือ2 body สวยๆประวัติดีๆยางใหม่4เส้น นะครับ รถคันนี้สิ่งที่ผมการันตีนะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เดี๋ยวผมออกค่าใช้จ่ายให้ นะครับพาช่างมาดูได้นะครับมาถึงที่เต็นท์สามารถขอผมทดลองขับบนถนนจริงได้นะครับโดยที่ไม่ต้องจองนะครับหรือจะโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเลขทะเบียนเอาไปตรวจสอบก็ไม่มีปัญหานำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาผมไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในครับท่านผู้ชมนะฮะตกแต่งด้วยเบาะหนังสี ชามัว นะฮะสีออกชาๆนะฮะท่านผู้ชม นะครับเริ่มจากแผงข้างก็สีชานะฮะเห็นไหม ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำ piano black กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะท่านผู้ชมกดแป๊บเดียวนะฮะขึ้นอัตโนมัติเลยเห็นไหมมือเปิดโครเมียมนะครับที่วางแก้วน้ำลำโพงนะครับเนี่ยแล้วเนี่ยวัสดุเนี่ยใหม่ ได้เนี่ยยังใสปิ้งอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยสวยนะครับและดูเบาะ สภาพดีท่านผู้ชมหนังตึงเปี้ยเลยพรมพื้นต่างๆใหม่มากนะฮะ โอเคเนี่ยนะฮะหารถมือสองต้องให้ได้แบบนี้ นะครับเบลก็ใหม่ดูดิ รถ5ปีนะปี19ปีนี้ปี24 ลองนั่งดูหน่อย โอ้แอร์ตรงตามตำแหน่งนะฮะมีมือจับ นะครับหลังเบาะคู่หน้านะฮะใหม่มากได้ยังเดิน ใสๆอยู่เลยท่านผู้ชมกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ตรงนี้เป็นที่แขวนนะฮะห้อยของห้อยถุงแกง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะฮะพร้อมกับเสียบปลั๊กไฟได้ นะครับท่านผู้ชมใหม่มากดูสิ เสาซีมีแอร์แบ็กนะมีถุงลมนิรภัยแอร์ตรงตามตำแหน่งนะฮะและนี่คือไฟส่องสว่างข้างในเป็น LED นะฮะแอร์ auto นะปรับความแรงของลมได้ เนี่ยปรับเองได้นะครับท่านผู้ชม on off ได้นะฮะ อันนี้เป็นที่เท้าแขน โอเคที่เท้าแขนพอดีไม่ต่ำลงไป นะฮะกำลังดีนะครับมี soft touch ตรงนี้ เห็นไหมเป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำ นะครับ legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วนะฮะสำหรับ Fortuner แอร์เย็นเร็วด้วยนะฮะนั่งสบายใหม่นี่ขนาดยังไม่ได้ฟอกนะท่านผู้ชมยังเนี้ยบได้ขนาดนี้5 ปีไมล์ 60,000 สภาพแบบนี้หายากเต็มทีนะผมบอกให้เลยนะครับ ผมได้มันมาแล้วนะอยู่กับผมแล้ว นะครับ ข้างหลัง perfect เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อ มาท่านผู้ชมดูแผงข้างดูหนังเดิมเนี่ยดูได้ ใสปิ๊งนะฮะท่านผู้ชม นี่สีดำ piano black กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ4บานเลย central lock ล็อกกระจกนะฮะกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้ามือเปิดโครเมียม นั้นเนี่ยมันคือสิ่งของนะฮะมันคือปุ่มสัมผัสที่ต้องใช้งานทุกวันนะท่านผู้ชมแต่ดูสิมันยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วดูทางขึ้น ดูทางขึ้นนะเนี่ยปกติเนี่ยมันจะต้องถลอกนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยทางขึ้นตรงเนี้ยมันต้องถลอกเป็นรอยรองเท้าบ้างนะฮะแต่เนี่ยมันยังใหม่อยู่เลยแล้วดูเบาะไฟฟ้าดูปีกเบาะดิมันไม่ทรุดไม่ยับด้วย เห็นไหมครับชันเลยตั้งอยู่เลยนะฮะแล้วด้ายยังขาวอยู่เลย นี่คือรถที่แบบโอ้โห ท่านผู้ชม ใหม่มากนะฮะ เดี๋ยวนะไอ้นี่ยังมีอยู่นะ เขาเรียกที่ล็อกอะไรวะหมู ล็อกเบรกล็อกคลัตช์อะไรล็อกเบรกนะท่านผู้ชมมีกุญแจด้วยนะ2ดอกตรงนี้เดี๋ยวให้ไปด้วยนะ เดี๋ยวให้ติดรถไปด้วยเลย นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปลองนั่งดูหน่อย มา โอเค นั่งสบายนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะเป็นแบบนี้ manual นะ ดึงหดได้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวมีแวบๆตรงนี้อะไร เข้าสู่ล่าสุด เข้าศูนย์ล่าสุดวันที่ 4 เดือน 4 67 เดือนไหนเมษาปะ เพิ่งเข้าศูนย์เพิ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเมื่อเมษา นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม8กไก่รอจุฬา24 2246นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะคันนี้เป๊ะจริง นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง นะแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ดูสภาพดิหนังเดิม สภาพยังดีอยู่เลยนะฮะรับสายวางสายได้มี cruise control นะฮะ มี paddle shift ด้วยสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้ นะครับโลโก้ Toyota Airbag เสียงแต่ เสียงแหลมๆนะ Fortuner โอเคและนี่คือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับและนี่ Engine Start Stop นะครับช่องแอร์เรือนไมล์ 60,000 กว่าโล 60,000 กว่าโลปีหนึ่งก็ใช้งานประมาณ หมื่นนิดๆใช้งานน้อยนะฮะท่านผู้ชม โอเคเรือนไมล์สวยนะครับนั่งสบาย เนี่ยแล้วก็เท้าเนี่ยกว้างเห็นไหมผมชอบ เท้าซ้ายเนี่ยมีแป้นวางอยู่เห็นไหมและตรงเนี้ยมันไม่ บางคันมันเบียดกันแบบเนี้ยมันเบียดกันมันทำให้อึดอัด แบบเนี้ยผมชอบมันกว้างมันอิสระดี นะครับไม่รู้นะเวลาขับรถผมชอบแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมมันเป็นความรู้สึกเวลาไปลองรถเนี่ยบางที Mercedes-Benz เนี่ย นะฮะตัวเล็กๆเนี่ยเท้าเบียดเลยนะ มันสงสัยมันจะเหมาะกับผู้หญิงหรือว่ารองเท้าผมอาจจะใหญ่ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ ดูหลังคาท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตานะฮะที่บังแดดมีกระจก มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับยังตึงๆอยู่ นะครับสองข้างเลยนะครับและนี่คือที่ใส่กรอบแว่นนะฮะอันใหญ่ ใส่กรอบแว่นได้จริงๆอ่ะ กรอบมันใหญ่ๆอ่ะ นะครับไฟส่องสว่างข้างในเป็น LED นะครับสวยงาม กระจกมองหลังเป็นแบบธรรมดานะฮะน่าจะให้ตัดแสงมานะ Fortuner เสา A มี Airbag นะฮะถุงลมนิรภัยมีมือจับ กระจกบานหน้านะฮะเจ้าของเดิมติดฟิล์มลามิน่ามาท่านผู้ชม ไม่ร้าวไม่แตกนะฮะไม่มีสะเก็ดหิน นะครับแดชบอร์ดสีดำ นะครับใหม่ ถัดลงมาเป็นช่องแอร์2ช่องนาฬิกาเวลาเที่ยงพอดีนะ ไฟฉุกเฉิน และจอนะครับท่านผู้ชมเป็นคำสั่งภาษาไทยเป็นกล้องมองหลังได้ด้วย นะครับใส่พวก Memory Card พวกเสียบ USB ได้นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็น เนี่ยนะฮะเชื่อมต่อพวกบลูทูธพวกอะไรได้นะเป็นจอของ Toyota เขาเลยและตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเห็นไหมบุหนังสวยงามนะฮะแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบทำความเย็นนะฮะท่านผู้ชมแอร์แยกอิสระซ้ายและขวา นะครับแอร์หลังได้ด้วยนะเปิดปิดได้นะครับตรงนี้ power outlet นะฮะปุ่มลงทางลาดชันนี่ปุ่มขับเคลื่อน4ล้อนะอยู่ตรงนี้นะ H2 H4 L4 นะฮะ อยู่ที่เราเลือกนะฮะสภาพท้องถนนของเราเป็นอย่างไรนะครับและนี่คอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำลายไม้ใหม่มากนะฮะเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะฮะเนี่ย บางคันเยินนะวางนู่นวางนี่นะฮะถลอกปอกเปิกไปหมดนะฮะแต่คันนี้เนียนยันหัวเกียร์เลย นะครับใส่ขวดน้ำหัวเกียร์เป็นแบบ หุ้มหนังนะฮะเกียร์แบบขั้นบันได นะครับ Eco Mode Power Mode ปุ่มการลื่นไถล Auto Start Stop มีมาให้แล้วนี่ เบรกมือ ดูเบรกมือดูได้ดิยังใหม่อยู่เลย นะครับรถใช้งานน้อยที่เท้าแขน มีนี่ที่คอกระจก นะครับใส่ของได้นะครับท่านผู้ชมและนี่ แอร์แบ็ก ตรงนี้บุหนังนะ Fortuner กดได้นะ เก็บของได้เห็นไหม นี่เก๊ะล่างก็มีอีกนี่เห็นไหมครับ แล้วดูความใหม่ของพรมพื้นของเบาะตัวนี้สิ ท่านผู้ชม หารถยนต์มือสองหา Fortuner มือสองต้องหาให้ได้อย่างคันนี้ครับเนียบทุกจุดเลยนะครับ step ต่อไปนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับอื่นๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยอยู่ในขั้นที่เยี่ยมยอดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปลองการขับขี่หน่อยว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ ออกถนนจริงแล้วนะฮะท่านผู้ชม กับเจ้า Fortuner 2.8V Sigma 4 ปี 19 แท้ๆ สีขาวไมล์ 60,000 กว่าโล เป็นรถ PPV ครับท่านผู้ชมอเนกประสงค์นะฮะสำหรับ Fortuner เนี่ย สูง นะครับทัศนวิสัยในการมองเนี่ยไกลเลยกว้างเห็นไหมครับ กระจกซ้ายขวามองได้ชัดเจนนะฮะ พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือเบาะนั่งสบาย ที่วางเท้าซ้ายนะฮะดีเท้าขวาแป้นคันเร่งแป้นเบรกตำแหน่งดี นะครับแอร์เย็นเร็วเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้เข้ามารบกวนนะฮะในห้องโดยสารนะครับ สบายนะฮะก็มีอิสระในการนั่ง นะครับไม่อึดอัด รถสูงด้วยนะครับ PPV ลุยๆหน่อยนะครับขับ4ด้วย นะครับมีดีกว่าไม่มีนะ มีดีกว่าไม่มีบางทีเราอาจจะต้องใช้ นะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้หรอกว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่บางทีไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะVN Turbo นะครับ 2.8 ลิตรนะครับDirect Injection นะครับ ให้พละกำลังสูงสุด 177 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรนะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 6 จังหวะ ก็เอาตัวรอดได้นะฮะแรงเร็วได้ ทันอกทันใจได้นะครับ นี่ ลองนะ เราต้องเปิดไฟเลี้ยวอยู่เรื่อยนะฮะเพราะว่าเราอยู่บน Fortuner นะครับท่านผู้ชม โดยรวมโอเคยางใหม่สีเส้นช่วงล่างไม่มีเสียง สิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมานะเข้ามาในห้องโดยสารให้รบกวนเลยนะครับแน่น ช่วงล่าง firm เลยว่าแน่นนะครับ พวงมาลัยก็แน่น เบรกเบิกดีอยู่นะฮะ ราคาออกห้างป้ายแดง 1,650,000 บาท วันนี้ประหยัดไป 650,000 ท่านผู้ชมเหลือ 999,000 บาทราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำทุกคลิปเลยนะ ดาวสูงๆเข้าไว้นะฮะผ่อนให้น้อยปีดอกเบี้ยรถยนต์มือสองแพงกว่าป้ายแดงครับผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีนะครับ นี่คือวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยมันคือวิธีการที่ซื้อรถยนต์มือสองแบบคุ้มค่านะฮะในการจัดไฟแนนซ์ นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ช่วงล่างดี อัตราเร่งก็ดีอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ 13-14 กิโลลิตรเนี่ยทำได้นะฮะ มีโหมด Eco อยู่นะฮะตัวนี้ เดินทางไกลๆก็จะยิ่งประหยัด นะครับเป็นดีเซลด้วยนะครับดูแลง่ายอึดถึกทนอะไรเทียบอะไรเทียมอะไรแท้หาง่ายไม่จุกจิก นะครับตัวนี้เป็นรถที่ ใช้ไปเถอะท่านผู้ชม10 ปี 20 ปียังมีขับกันอยู่เลย Fortuner โฉมแรกปี 2004 ปลายปีปีนี้ปี 24 แล้วนะ Fortuner กำเนิดมา 20 ปีแล้วนะท่านผู้ชม ยังเห็นขับกันอยู่เลย เครื่อง 3,000 นะฮะ โอเคครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมที่ ผมก็รู้สึกดีนะฮะที่ รีวิวมัน ไมล์น้อยตรงโจทย์ นะบอดี้สวยน็อตไม่ขยับตรงโจทย์ นะครับราคาดีประวัติดีนะครับมันก็ perfect ทุกอย่างแล้วนะครับ หารถมือสองก็หาได้ให้ได้อย่างคันนี้ลูกค้าซื้อไปก็ เชื่อเหลือเกินว่าไม่โทรกลับมาตำหนิผมอะนะฮะได้ของดี นะครับช่องผมต้องได้ของดี นะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับท่านผู้ชมคิดว่าอยู่ไม่นานนะครับราคานี้นะครับผมเนี่ยยก2นิ้วให้เลยครับ น่าจะอยู่ไม่นานนะฮะ <laughs> บอดี้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมภายในสะอาดหมดจดแบบนี้นะฮะประวัติก็ดีนะฮะการขับขี่ก็ดีมากๆนะครับน่าจะอยู่ไม่นานนะฮะราคา 999,000 บาทใครสนใจนะฮะโทรหาผมได้เลย 0915577695 นะครับผมรับสายเองรถคันนี้จอดอยู่ที่วิสารออโต้คาร์กาญจนาภิเษกนะครับอยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้อยู่ก่อน อยู่ก่อนเนติบัณฑิตสภา100 เมตรเท่านั้นนะครับและผมเองเนี่ยก็อยู่ที่วิสารกาญจนาภิเษกนะครับไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เบียร์วิสารออโต้คาร์ต้องเจอกันที่กาญจนานะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะต้องรีบเลยจะเป็นอีกหนึ่งคันที่มันจะอยู่ไม่นานนะครับด้วยสภาพแบบนี้ก็อย่างตามคลิปนั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอของสวยๆสภาพดีแบบนี้สิครับ